อ่ะ เริ่มแปลงบน แปลงล่าง น้ำเฮ็ดให้เม็ดข้าวเปียกน้ำ มันสิบ่ได้ข้าวซั่นว่า ทางทีมงานรถเกี่ยวเพิ่นบอกมา เพิ่นก็เลยไปเกี่ยวในส่วนบนก่อน ส่วนเทิงก่อน เพื่อให้ระบบเครื่องคัดแยกเม็ดข้าวมันแห้งขึ้น คันข้าวจมน้ำมันเปียก มันสิบ่ได้ข้าว มันสิไปกับเฟียงหมดว่าซั่นว่า กระบวนการคัดแยกของเครื่องจักรมันเป็นประมาณนั้น โอ้ เฟียงเปียกน้ำไปอั้นอยู่ในท้องรถ <laughs> โอ้ นี่ เป็นแบบนี้ ข้าวเปียก เม็ดข้าวจะถูกคัดไปกับเฟือง ไปกับเฟียง